ดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับขอพูดในเรื่องของเด็กอัจฉริยะนะครับ องค์กรหมอลำเนี่ยส่วนมากจะมีเด็กอัจฉริยะเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นวงต่างๆนะครับก็จะรับเด็กเข้ามาเป็นศิลปินค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็ไม่แปลกอะไรนะครับที่เด็กสมัยใหม่ จะเป็นเด็กที่เก่งฉลาดมีไหวพริบนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงน้องอายสกุณาพร ซึ่งทุกคนก็รู้จักกันดีนะในนามลูกจ๋านะครับ ลูกจ๋าของเราเนี่ยมีความสามารถนะครับ สามารถที่จะเป็นคนช่างสังเกต เด็กอัจฉริยะนะครับ จะมีนิสัยลักษณะตื่นตัวตลอดเวลา สังเกตง่ายๆนะครับน้องอายเนี่ยเขาก็จะมีบุคลิกที่ตื่นตัวตลอดเวลา มีการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างเรียกได้ว่ามีวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์เกินผู้ใหญ่นะมีความคิดที่ฉลาดเกินวัย เราเห็นเด็กทั่วๆไปอ่ะวัยน้องอาอายเนี่ยบางคนยังขอเงินพ่อแม่ใช้ ยังโตไม่เป็นก็มีก็คือตามวัยอ่ะอย่าไปว่าเขาเลยนะเขาก็เลี้ยงลูกตามวัยกันพ่อแม่สมัยนี้นะครับแต่บางคนนะครับเด็กบางคนเนี่ยมีพรสวรรค์แล้วก็มีโอกาสซึ่งน้องอายเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าน้องอายเจอพ่อนกพงศกรได้ทั้งโอกาสแล้วก็บวกกับน้องเป็นเด็กอัจฉริยะด้วยคือมีพรสวรรค์ในเรื่องของเสียงเพลงซึ่งยกตัวอย่างได้เลยนะครับว่าน้องอายเนี่ยมาแนวเดียวกับยูกิอันนี้อย่าดราม่ากันนะครับเราแยกออกกันน้องอายก็ส่วนน้องอายน้องยูกิก็ส่วนน้องยูกิคือที่เอามาให้ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับคืออยากท่านผู้ชมเห็นว่าทั้งสองท่านเนี่ยน้องอายกับยูกิเนี่ยเติบโตมาจากวัยเด็กเหมือนกันแต่ว่าคนละสไตล์คนละแบบน้องอายก็สวยและน่ารักในแบบของน้องอายน้องยูกิก็สวยและน่ารักในแบบของน้องยูกิส่วนจะดราม่าหรืออะไรมันก็ไม่เกี่ยวกับทางแอดนะครับแล้วก็ไม่เกี่ยวกับตัวศิลปินแต่อย่างใดแต่มันเกี่ยวกับคนที่เข้ามาฟังว่าจะตีโจทย์คำพูดของแอดดิวแตกหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่ะเรามาพูดถึงน้องอายกันบ้างนะครับน้องยูกิตัดไปก่อนนะเพราะว่าเราจะทำอีก part หนึ่งน้องอายเนี่ยเขามีสมาธิแล้วก็การตั้งใจในการทำงาน คือตั้งใจทำอะไรอย่างใจจดใจจ่อในเรื่องที่ตนเองสนใจเรียกง่ายๆประมาณนี้มีความคิดที่สร้างสรรค์มีความสามารถที่สามารถแสดงออกมาได้อย่างชัดเจน อย่างที่เห็นได้จากการแสดงหมอลำเสียงวิหคนะครับน้องก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองมีการแสดงตัวตนออกมาในเรื่องของเสียงร้องที่เป็นในแบบฉบับของตัวเองแล้วก็สามารถ cover เพลงของแม่ผึ้ง ได้แบบชนิดที่เราเนี่ยร้องไห้ตามได้เลยนะเพราะว่าน้องมีเสียงร้องที่เพราะมากๆเด็กตัวแค่นี้นะครับ ทำไมร้องเพลงแม่ผึ้งเพราะขนาดนี้นะ แล้วเวลาเขาร้องเพลงเนี่ยทุกครั้งสังเกตง่ายๆเลยตัวน้องอ๊ะอายสกุณาพรเนี่ยเขาก็จะมีความสุขทุกครั้งในการร้องนี่คืออาชีพของเขา อาชีพที่น้องรักแล้วก็เป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูน้องและครอบครัวได้ นะครับเวลาน้องอายไปร้องเพลงกับพ่อนกพงศกรน้องอายก็จะมีความสุขกับการร้องเพลงสังเกตจากคลิปจากอะไรที่เขาลงตามสื่อนะน้องก็จะมี ความสุขในการร้องเพลงกับพ่อนก มีการตอบโต้มีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการตอบสนองนะครับในการ เล่นกับคนดูแล้วก็เล่นกับพ่อนกทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกประทับใจแล้วก็ชอบที่พ่อกับลูกเนี่ยเขาเข้าถึงกันนะคือใจส่งใจนะครับเล่นออกมาจากใจเล่นออกมาด้วยหัวใจของเขา นะครับสังเกตง่ายๆถ้าเกิดเราไปดูศิลปิน เด็กที่เป็นเยาวชน ที่เขายังไม่ใช่มืออาชีพเนี่ย เวลาเล่นเสียงจะสั่นเครือนะครับแล้วก็ยังไม่กล้าที่จะร้องแล้วก็ยังไม่มี eye contact กับคนรอบข้างหรือยังไม่กล้าที่จะ เล่นกับคนดูแต่น้องอายเนี่ยณตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับเขามีการพัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับถามว่าเร็วไหมเร็วนะ เพราะอะไรครับ เพราะก็คือเด็กอัจฉริยะ ฉลาดเก่ง เรียนรู้เร็วเอ๊ะเดี๋ยวคลิปนี้ออกมาเดี๋ยวหลายคนก็มาถามว่าทำไม แอดดิวเนี่ยอวยน้องอาอายหรือเปล่าทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออวย เด็กคนนี้เราได้อะไรไม่ได้อะไรเลยครับ นะ ยอดวงยอดวิวไม่สำคัญแล้วสำคัญที่ว่าตัวเราเองเนี่ยเราชอบน้องอาอาย เราชอบเด็กคนนี้เราก็เลยอยากจะมาพูดแล้วก็มาบอกต่อให้กับท่านผู้ชมได้ฟังว่า เออเด็กคนนี้ นี่คือ เด็กอัจฉริยะคนหนึ่งในวงการเพลงหมอลำ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยจับตามองนะครับ เด็กฉลาดเนี่ยนะ ใช้คำว่าเด็กอัจฉริยะ เด็กปรีชานะครับเขาเรียกว่าเด็กปรีชาญาณเด็กเก่ง เด็กที่มีวุฒิภาวะที่ดีเด็กที่มีปัญญาเลิศนะครับ หลายคนยอมรับในความเฉลียวฉลาดของน้องอาย ความเร็วความไว แล้วก็การตอบโต้กับผู้คน ตอบโต้กับแฟนคลับได้อย่างรวดเร็ว การตอบคำถาม กับสื่อนะครับ ซึ่งบางคำพ่อนกก็ไม่ได้สอนนะ น้องอายก็เรียนรู้จากคนรอบข้างนะ ถามว่าแอดดิวรู้ได้ไงครับ จริงๆเราไม่ได้อยู่ในจุดจุดนั้น ไม่ได้สนิทกับทางนกพงศกรกับน้องอาย แต่เราดูได้จากทางสื่อ ดูได้จากการที่เขาแสดงให้เราเห็น ดูได้จากพฤติกรรมของคน โดยใช้หลักจิตวิทยานะครับ และเราพูดเนี่ยพูดเพื่อให้ ทุกคนเห็นว่าเด็กคนหนึ่งสามารถต่อยอดให้กับองค์กรเสียงวิหคได้ แล้วก็เป็นเยาวชนที่น่าเอาเป็นแบบอย่างสำหรับคนที่เป็นเด็กแล้วอยากจะเป็นหมอลำ ซึ่งมันฝึกกันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ เหมือนผู้ใหญ่ อยากให้ลูกตัวเองมาเข้าวงการหมอลำ แต่ก็ต้องถามเด็กก่อนว่าเด็กเนี่ยอยากร้องหรือเปล่า ชอบในแนวหมอลำหรือเปล่า หรือถ้าร้องแล้วจะร้องออกมาดีเท่ากับ สกุณาพรหรือเปล่า ซึ่งมันหายากมากนะครับ ไม่อย่างนั้นพ่อนกคงจะมีลูก หลายคนแล้วนะ อันนี้ก็จริงนะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีมีลูกสาวแค่คนเดียวน้องอายนะครับ มีแค่คนเดียวก็ถือว่าคุ้มแล้ว แฟนคลับก็ถึงไม่อยากให้มีใหม่ไง ก็ถึงไม่อยากให้แบบมีใครมาเพิ่มไง เพราะว่าเด็กคนนึงก็อัจฉริยะพอแล้ว นะครับ ก็เก่งมากพอแล้ว ก็เลยไม่อยากหาเพิ่ม มีน้องเบค มีน้องอื่นๆก็เพียงพอแล้วนะครับ มากพอแล้ว ก็เอาเป็นว่าดูพัฒนาการของน้องอายต่อไปดีกว่า ตรงนี้สำคัญที่สุด แล้วก็พัฒนาการของ เด็กคนนี้จะทำให้เรามองเห็นถึงศักยภาพต่างๆในการเติบโต ในเรื่องของผลงานต่างๆที่เข้ามาเรื่อยๆ เขาจะทำให้เราภูมิใจมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่า ทุกๆอย่างที่ น้องอาอายได้สร้าง มาให้พวกเราเห็นเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลานะครับ ณ ปัจจุบัน แต่ต่อไปในอนาคต เธออาจจะสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากกว่านี้ไปเรื่อยๆ เธออาจจะโชว์ความสามารถหรือ มีความสามารถอะไรบางอย่างอยู่ข้างในที่ยังไม่ได้เอาออกมาใช้ มันจะต้องเกิดขึ้นนะครับ มันจะต้องมีอะไรอีกหลายอย่างที่ผุดขึ้นมานะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูด เพราะว่า รักเด็กคนนี้มากๆครับ แล้วก็อยากให้ทุกท่านรักเหมือนที่ผมรักนะ เพราะว่าน้องเนี่ยไม่ได้ให้อะไรกับแอดเลยนะ แต่แอดรักด้วยใจครับ แล้วก็รู้สึกว่า เด็กคนนี้เป็นคนที่น่าจะนำพาวง หรือองค์กรเสียงวิหค ไปในทิศทางที่ดีได้นะครับ เพราะว่า ก็ต้องขอบคุณ คนที่คอยสนับสนุนด้วยนะสำคัญมากๆเลย เรียกว่าเพราะว่าพยกพยกให้การสนับสนุนดีกว่านะแล้วก็ เรียกได้ว่าน้องอายได้โอกาสจากพ่อนก ที่แสนดีคนนี้ด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะ ที่รักเด็กคนนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมในช่องของแอดดิวด้วยนะวันนี้ก็เอามาฝากมิตรแฟนเพลงแค่นี้นะครับขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ